สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราจะ มาหัดสร้างโจทย์ปัญหาการลบนะคะ จากประโยคสัญลักษณ์นะคะ เขาจะกำหนดประโยคสัญลักษณ์มาให้ เมื่อเด็กๆเรียนจบเรื่องนี้แล้ว เด็กๆจะสามารถสร้างโจทย์ปัญหาการลบได้นะคะ เด็กๆคะมาดูตัวอย่างที่หนึ่งเลยค่ะ เด็กๆตามมาเลยค่ะ ตัวอย่างที่หนึ่งเขาให้ประโยคสัญลักษณ์มา อ่านว่าสามร้อยสี่สิบลบหนึ่งร้อยเท่ากับเท่าไหร่ คุณครูให้สร้างเป็นโจทย์ปัญหาใช่ไหมคะ โจทย์ปัญหาก็จะมีข้อความเจ้าอะไรดี อ่ะในรูปมีอะไรคะ มีแพะ มีไก่ มีแม่ไก่ อ่ะมีลูกไก่ แล้วก็มีแม่วัว มีมะม่วง ต้นมะม่วงนะคะ ลูกมะม่วง แล้วก็มี อ่ะ คนทำสวนนะคะ คนทำฟาร์มนะคะ อาจจะตั้งอะไรดีอ่าสมมุตินะคะ ยกตัวอย่างเช่น เอา แม่ไก่ก็ได้ ประโยคสัญลักษณ์ มีแม่ไก่ สามร้อยสี่สิบตัว เด็กๆก็เขียนมาเลย มีแม่ไก่สามร้อยสี่สิบตัว ตัวต่อไปเอาตัวอะไรดี เอาแม่วัวเนาะ เอาแม่วัวก็แล้วกัน มีแม่วัวหนึ่งร้อยตัว ทีนี้ทำไงจะให้เป็น ประโยคสัญลักษณ์ลบ ก็ต้องมีการเปรียบเทียบ นะคะ เมื่อกี้แม่ไก่มีมากกว่าแม่วัวใช่ไหมคะ เราก็จะต้องถามว่า แล้วมีแม่ไก่ มากกว่าแม่วัวกี่ตัว เด็กก็เขียนต่อมาก็จะกลายเป็นประโยคสัญลักษณ์ อ้าว อีกรอบหนึ่งนะคะ วันนี้เราจะเรียนเรื่อง การสร้างโจทย์ปัญหาจากประโยคสัญลักษณ์ เขาให้รูปมา มีสัตว์เด็กๆก็มาเลือกเอา เด็กๆชอบอะไรนะคะ โจทย์ให้มาว่า สามร้อยสี่สิบลบหนึ่งร้อย เท่ากับเท่าไหร่ ทำเป็นประโยคสัญลักษณ์ เอาข้อความมาใส่ คุณครูก็เลยบอกว่าเอาทางนั้นครูเอาแม่ไก่เนาะ มีแม่ไก่สามร้อยสี่สิบตัว เด็กๆเขียนมาประโยคที่หนึ่ง แล้วก็มีแม่วัวเท่าไหร่คะหนึ่งร้อยตัว ทำยังไงจะเป็นประโยคสัญลักษณ์เครื่องหมายลบ ก็ต้องเปรียบเทียบ ดังนั้นประโยคสุดท้ายก็จะว่ามีแม่ไก่ นะคะ มากกว่าแม่วัวกี่ตัว นะคะ นี่เป็นตัวอย่าง เด็กๆฝึกทำนะคะ ถ้าไม่เข้าใจเดี๋ยวเปิดซ้ำดูนะคะ ทำเสร็จแล้ว ให้เขียนชื่อเลขที่ชั้นมาส่งคุณครูนะคะ ถ้าทำเป็นหนังสือเล่มนี้ เด็กก็เขียนชื่อด้านบนตรงนี้ก็ได้นะคะ เขียนตัวบรรจงตัวใหญ่ๆก็ได้ ชื่อเลขที่ชั้นนะคะ แล้วพบกันนะคะ สวัสดีค่ะ